ว่าด้วยจุดยืนที่มั่นคงและบริสุทธิ์ อันเป็นสัจธรรมแห่งคำสอน ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยมิได้ขาดช่วง จุดยืนนี้ไม่เคยสูญสิ้น ใน EP นี้เราจะนำเสนอเฉพาะอัลกุรอานเพียงอย่างเดียว 1. อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า ไม่มีสิ่งใดเหมือนกับพระองค์ และพระองค์ทรงได้ยิน และทรงเห็น ซูเราะฮ์ อัช-ชูรอ อายัตที่ 11 ความหมาย และคำอธิบาย โองการนี้ เน้นถึง การปฏิเสธการเปรียบเทียบอัลเลาะห์กับสิ่งใด ๆ โดยยืนยันว่า ไม่มีสิ่งใดเหมือนกับพระองค์เลย ไม่ว่าจะเป็น พระองค์เอง พระนาม พระลักษณะ หรือการกระทำของพระองค์ ในขณะเดียวกัน พระองค์ทรงประกาศว่า พระองค์ได้ยิน และเห็น ซึ่งหมายถึง อัลเลาะห์ทรงมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่เหมือนกับการได้ยิน และการมองเห็นของมนุษย์ หรือสิ่งถูกสร้างใด ๆ คำอธิบายของนักวิชาการ อิหม่ามอิบนูกาซิก กล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดเหมือนกับพระผู้สร้างแห่งฟ้าสวรรค์ และแผ่นดิน เพราะพระองค์ทรงเป็นเอกะ และทรงสมบูรณ์แบบ 2. อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า และอัลเลาะห์นั้นทรงมีอุปมาสูงส่งที่สุด ซูเราะฮ์อันนะลู อายัตที่ 60 ความหมาย และคำอธิบาย อัลมาซาลูอาลา ในที่นี้หมายถึง ความสมบูรณ์แบบสูงสุดในทุกด้าน ทั้งในเรื่องอำนาจ ความรู้ ความเมตตา และความยุติธรรม คำอธิบายของนักวิชาการ อิหม่ามอิบนูกาซิก กล่าวว่า หมายถึง อัลเลาะห์ทรงมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์แบบที่สุด และไม่มีสิ่งใดเหมือนพระองค์เลย โองการนี้ เน้นย้ำว่า เราต้องเชื่อว่าอัลเลาะห์ทรงสมบูรณ์แบบที่สุด โดยไม่เปรียบเทียบพระองค์กับสิ่งใด ๆ และไม่ตีความคุณลักษณะของพระองค์ในลักษณะที่ทำให้คล้ายกับสิ่งถูกสร้าง 3. อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า ดังนั้น พวกเจ้าจงอย่านำอุปมาเปรียบเทียบอัลเลาะห์ ซูเราะฮ์อันนะลู อายัตที่ 74 ความหมาย และคำอธิบาย โองการนี้เป็นคำสั่งห้ามอย่างชัดเจน ไม่ให้เปรียบเทียบอัลเลาะห์กับสิ่งถูกสร้างใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นในพระนาม พระลักษณะ หรือการกระทำของพระองค์ เอาอัมสา ในที่นี้หมายถึง การนำสิ่งอื่นมาเปรียบเทียบกับอัลเลาะห์ ไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือโดยอ้อม ซึ่งถือเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะอัลเลาะห์ทรงสูงส่งเหนือสิ่งถูกสร้างทั้งปวง คำอธิบายของนักวิชาการ อิหม่ามอิบนูกาซิก กล่าวว่า หมายถึง พวกเจ้าอย่านำสิ่งใดมากำหนดเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบกับอัลเลาะห์ เพราะไม่มีสิ่งใดเหมือนกับพระองค์เลย อิหม่ามอัตตอบารี กล่าวว่า พระองค์ทรงเตือนบ่าวของพระองค์ไม่ให้เปรียบเทียบพระองค์กับสิ่งถูกสร้าง เพราะพระองค์ทรงมีเอกลักษณ์เฉพาะในทุกด้าน อิหม่ามอัลกูตูบี กล่าวว่า โองการนี้แสดงให้เห็นถึงหลักการเตาฮิด การยืนยันเอกภาพของอัลเลาะห์ และเป็นหลักฐานว่าพระองค์ทรงแตกต่างจากทุกสิ่ง 4. อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่า มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์กระนั้นหรือ ซูเราะห์มันยัม อายะที่ 65 ความหมาย และคำอธิบาย คำว่า ซามียา ในภาษาอาหรับหมายถึง ผู้ที่มีชื่อเดียวกันหรือผู้ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งในบริบทนี้หมายถึง ไม่มีสิ่งใดที่เทียบเคียงกับอัลเลาะห์ทั้งในด้านความสมบูรณ์แบบและเอกลักษณ์ของพระองค์ โองการนี้เป็นการตอกย้ำหลักการเตาฮิด การยืนยันเอกภาพของอัลเลาะห์โดยปฏิเสธแนวคิดที่ว่า มีสิ่งใดสามารถเทียบเคียงกับพระองค์ ทั้งในแง่ของพระนาม พระลักษณะ หรืออำนาจของพระองค์ 5. อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า พระองค์คือผู้ทรงเป็นปฐม และผู้ทรงเป็นอวสาน และผู้ทรงปรากฏ และผู้ทรงเร้นลับ ซูเราะห์อัลฮะดีษ อายะที่ 3 ความหมายและคำอธิบาย โองการนี้กล่าวถึงพระนามและคุณลักษณะอันสูงส่งของอัลเลาะห์ซึ่งแสดงถึงความสมบูรณ์แบบและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ อัลอาวัน พระองค์ทรงเป็นปฐม ไม่มีสิ่งใดมาก่อนพระองค์ อัลอาคิรู พระองค์ทรงเป็นอวสาน ไม่มีสิ่งใดคงอยู่หลังจากพระองค์ อัสซอฮิรู พระองค์ทรงเป็นผู้ปรากฏชัด โดยที่ไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือพระองค์ อัลบาตินู พระองค์ทรงเร้นลับ โดยที่ไม่มีสิ่งใดลึกซึ้งยิ่งกว่าพระองค์ คำอธิบายของนักวิชาการ อิหม่ามอัตตอบารี กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นปฐมที่ไม่มีจุดเริ่มต้น และทรงเป็นอวสานที่ไม่มีจุดสิ้นสุด พระองค์ทรงปรากฏเหนือสรรพสิ่ง และทรงรอบรู้ทุกสิ่งที่ถูกปกปิด โองการนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความสมบูรณ์แบบของอัลเลาะห์และเป็นการตอกย้ำหลักเตาฮิด การยืนยันเอกภาพของพระองค์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของศาสนาอิสลาม 6. อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์เลย ซูเราะห์อัลอิคลาส อายะที่ 4 ความหมาย และคำอธิบาย คำว่า กุฟุวัน หมายถึงผู้ที่เทียบเท่าหรือเสมอเหมือน โองการนี้เป็นการปฏิเสธอย่างเด็ดขาดว่า ไม่มีสิ่งใดที่สามารถเป็นคู่แข่ง เทียบเคียง หรืออยู่ในระดับเดียวกับอัลเลาะห์ได้ คำอธิบายของนักวิชาการ อิหม่ามอัตตอบารี กล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดที่เทียบเท่ากับอัลเลาะห์และไม่มีผู้ใดสามารถเป็นคู่แข่งหรือเป็นเหมือนพระองค์ได้